สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับทริปวันอาทิตย์ วันนี้พวกเราชาวลีกอง มีนัดกัน ปั่น ไปที่ อำเภอขนอม เพื่อไปดูการแข่งขัน วอลเลย์บอล ชายหาด เขาจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลนานาชาติขึ้นมา ก็มี หลายประเทศที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน พอดีพวกเราก็ รู้ข่าว ก็เลยถือโอกาสไปดูการแข่งขัน หลังจาก เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ไปเกาะลันตากันมา อาทิตย์นี้ก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่เป็นทริปยาว100 กิโลขึ้น นี่ก็ถ้าปั่นไปกลับก็คงจะประมาณสัก200 กว่าโล204 กิโล เมื่อไปถึงแล้วก็ไม่ทราบว่า จะปั่นกลับได้สักกี่คน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไปแก้ปัญหาข้างหน้า ถ้าใครไม่ไหวยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกที แต่ดูแล้วก็ แต่ละท่านที่มานี่ก็ เชื่อใจได้ ไว้วางใจได้น่าจะปั่นกลับได้ทุกท่าน สำหรับทริปนี้ก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง คือจอร์จเป็นหญิงแกร่งแห่งชมรมของเรา มาด้วย วันนี้เช้าๆอากาศสดใส ก็เดินทางกันแต่เช้า นัดกันที่ สยามสวิต ก็6 โมงกว่าๆกว่าจะพร้อมกันได้ก็ เดินทางสู่จุดมุ่งหมาย